สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับกับสวัสดีทุกท่านทั้ง YouTube และ Facebook ด้วยนะครับ นี่ผมนำเหรียญยอดนิยมอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญในตำนานเลยนะครับเหรียญอุปัชฌาย์คำ วัดสนามจันทร์ปี2481นะครับเป็นเหรียญที่เล่นหากันนะครับค่อนข้างหายากอยู่เหมือนกันนะครับเป็นเหรียญในตำนานอีกเหมือนกันเหรียญนี้สร้างด้วยกันก็มีทั้งเนื้อทองแดงและเนื้อเงินมั้งครับที่ผมเคยเห็นนะครับ ก็จะเป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับเป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับไม่ใช่ปั๊มนะครับข้างเลื่อยนะครับจะเป็นบ้างๆนะครับ ผมพยายามซูมแล้วนะครับ ข้างเลื่อยโอ้ กล้องเนาะกล้อง เป็นบางๆลักษณะนี้นะครับ ตัวเหรียญก็จะมีความคมชัดลึกนะครับจะมีเส้น คมๆอยู่ตรงนี้นะครับเส้นขนแมวนะครับวิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปชัดๆจะเอาไม่ให้โทษทีครับจะลงภาพชัดๆภาพสตูดิโอชัดๆถ่ายให้ทุกท่านได้ชม ลงตรงท้ายคลิปอีกสักรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เรามาดูเหรียญนะครับเหรียญเนี่ย เป็นเหรียญปี2481เนื้อเหรียญค่อนข้างออกอมสีส้มแล้วนะครับจะไม่ออกเป็นสีทองแดงแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเหรียญจะมีความคมชัด ลักษณะเหรียญหลวงพ่อข้างบนเขียนคำว่าอุปัชฌาย์คำนะครับ ข้างล่าง ก็จะมีชื่อเขียนลักษณะตัวหนังสือที่ผมจะบอกลักษณะตัวหนังสือก็คือ ตัวหนังสือจะต้องตั้งคมชัดมากนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูอีกทีนะครับ ผมต้องอธิบายไปด้วยแล้วก็มือเดียวด้วยค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับพยายามไม่เห็นเส้นนะครับเส้นขนแมวเล็กๆอย่างนี้นะครับ จะวิ่งซ้อนอยู่ข้างในนี่นะครับ เห็นเส้นที่ผมบอกไหมครับเส้นตรงนี้นะครับเส้นขนแมวนะครับ จำตัวหนังสือนะความตั้งอย่างนี้นะครับหน้าหลวงพ่อลักษณะนี้นะครับเป็นความคมมากๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ จำเส้นสายทุกอย่างเห็นไหมครับตรงแถวนี้จะมีเส้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ พวกนี้ของเก๊ค่อนข้างทำยากนะที่ผมบอกนี่นะครับ แล้วก็ตัวหนังสือตั้งคมชัดตัวหนังสือนะครับตัวเหรียญออกเป็นศอกสีส้มนะครับ ผมพยายามซูมให้ดูโทษทีอาจจะมือเดียวความคมชัดอาจค่อนข้าง จะลำบากใจนิดนึงสำหรับผู้ดูนะครับแต่ผมขอให้พยายามดูกันนิดนึงนะครับเราก็พยายามเอาเหรียญแท้ๆมาให้ทุกท่านได้ชมเป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับ งั้นวันนี้เราคงจะได้ชมกัน เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สุดยอดมาก เขาได้กล่าวไว้ว่า แม้แต่ผ้าคีริ้วยังหยิกไม่เข้า ถือเป็นเหรียญสายเหนียวอีกท่านหนึ่งเลยครับ อุปชาคำนะครับ ใครที่เข้ามาชมกรุณาช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ วันนี้ผมอาจจะไม่ได้ชี้ตำหนิอย่างชัดเจน แต่ก็ได้ชี้แค่คร่าวๆพอเป็นสังเขป คิดว่าของพวกนี้หน้าของเก๊ยังไม่มีนะครับ ของเก๊ที่เป็นที่ผมบอก แต่ว่าของเก๊ก็พยายามทำเหมือนนะครับ หน้าตาบ่เหมือนแต่เส้นตำหนิขนแมวก็เล็กค่อนข้างจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ จะไม่มีของเก๊แต่นี่ของแท้ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ ฝันดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ
Ye Ariya Sacani Vibhavayanti Gambira Panena Sudesitani Kincapite honti busa pamata Nate babam atama madiyanti Idam pisangge ratanam panetam Etena sachena subati hoto Sahabasa dasana sampadaya Kaya sudah majahita bawanti Sakaya diti vicikiccinanca.